นะครับผบตรไปดูแลบ้างนะฮะพี่ต่ายฟังอยู่หรือเปล่า นะกิตติรัตน์เนี่ย นะครับฟังอยู่ไหมเนี่ยตำรวจไปเปิดประตูรถไปขับรถให้สจสสเดินตามโบกรถ นะเอ่อพา นะครับเมีย รัฐมนตรีไปนู่นไปนี่ทั้งๆที่ตำรวจก็มีน้อยอยู่แล้วทำงานก็ไม่ทันเนี่ยเนี่ยส่วนใหญ่แบบนี้ก็เยอะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังยามเช้าสบายๆนะครับ เมื่อคืนนี้ผมไปนั่งกินข้าวกับนักข่าว นะครับนะแล้วก็ไปกินข้าวกับผู้การไก่นะฮะก็เป็นคนที่ มีคดีฟ้องร้องกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่ง นะครับนะก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับก็เป็น เอฟ ซี พี่เดนี่แหละ นะครับผมก็ไปนั่งกินไวน์กินอะไรอยู่หน้าสนามกอล์ฟปัญญาบ้านเขาอยู่แถวนี้ก็เลยเเขาก็เลยติดต่อมาก็มากิน นะครับมานั่งคุยนั่งอะไรกันก็มีเพื่อนมีฝูงเป็นตำรวจมันก็ดีอย่างหนึ่ง อย่างน้อยๆก็ไม่ถูกยัดข้อหา นะครับก็รู้จักกันไว้เป็น เอฟ ซี กันนะบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับเขาก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงสนามกอล์ฟเนี่ย ฟังฟังจากเขาพูดในบ้านเขาห้าไร่นะสงสัยว่ามีเงินเป็นพันล้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะครับเจ้าบ้านห้าไร่เนี่ยโอ้โห กี่ร้อยล้านนะครับ นะครับบ้านผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้ารวยขนาดนั้นก็ นะไม่ต้องทำอะไรแล้ว เที่ยวดีกว่าเป็นผมนะผมก็คงไม่อยากจะต้องมีถึงหมื่นล้าน ก็นั่งกินนั่งไปบ้างมาก็ผู้การไก่ก็จ่ายค่าไวน์ค่าอะไรให้ไป ดีฮะดีฮะแม่นะมีคนมาเลี้ยงไวน์ดีนะพี่เดชอบ ไม่ต้องการได้เงินได้ทองแล้วครับมานั่งกินไวน์นะมีคนมาจ่ายให้ก็ขอบคุณนะจริงๆไม่อยากให้พี่เขาจ่าย ก็เล่าให้ฟังเราก็มีเพื่อนมีฝูงไว้นะครับอืมนะฮะ แล้วก็เช้านี้นะครับผมก็ออกกำลังกายแล้วก็เชิญชวนพี่น้องออกกำลังกายกันด้วยนะครับ นะครับนะเชิญชวนออกกำลังกายเดินบ้างอะไรบ้างนะครับอยากให้ออกกำลังกายนะครับพี่น้องครับ นะครับออกกำลังกายนะครับผมเลิกออกกำลังกายมาสองปีบางปีว่าแย่เลยสุขภาพครับงงไปหมด บางทีนะ ขึ้นชั้นสี่ลงชั้นสามลืมแล้ว พอขึ้นชั้นสามไปชั้นสี่ลืมไปแล้วครับ คือมันหมดสภาพนี่หกสิบสอง หกสิบสามนี่เหมือนคนแก่ที่หมดสภาพแต่บางคนเจ็ดสิบกว่าแล้วอยากเป็นนายกอยู่ เป็นไม่ได้ก็ให้ลูกเป็น นะครับให้ลูกเป็นก็ทำไปทำมาลูกก็โดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งปลดไปแล้ว เพราะว่าลูกเราเนี่ยเป็นคุณหนูแล้วชอบเล่นมือถือ อยู่ดีๆก็ดันโทรไปหาวุ้นเส้น uncle อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้อืมนะครับแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรานะครับเพราะว่าอะไร นะครับด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองก็วันๆก็ติดมือถือ โทรไปนึกว่าวุ้นวุ้นเส้นเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่ไหนได้แล้วแม่งเป็นศัตรู คู่อริของประเทศไทยไปคุยกับวุ้นเส้น uncle อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้สุดท้ายเรียบร้อยครับ นะครับก็ฝากไปยังคนที่อายุเกือบแปดสิบ เลิกเล่นการเมืองได้แล้วอืมถ้าเราไม่เลิกเล่นเนี่ยมันก็ยุ่งเหยิงอยู่เรื่องการเมืองการเมืองมันเป็นเรื่องของสีเทา นะครับเราจะหาพรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนไหนที่มันเป็นสีขาวล้วนๆเนี่ยมันยาก นะครับนะยากมากครับนะครับคุณณัฐมนจากอาริโซนาจุกรูนะครับ เอฟ ซี พี่เดนะแกชอบ ส่งของชอบมาให้พี่เดบ่อยนะครับขอบคุณมากครับคุณณัฐมนอาริโซนาตะกี้ผมเพิ่งคุยกับคุณเดวิด ซี เอส ไอ แอล เอ นะ มีอะไรที่อเมริกาเนี่ยติดต่อเดวิด ซี เอส ไอ แอล เอ ได้นะครับเขาเป็นเพื่อนผมเมื่อกี้เพิ่งวางสายไป เพิ่งปรึกษาคดีความเพื่ออะไรตะกี้เขาส่งคดีความมาให้ทำ นะครับเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ กับผมนี่ก็คือเพื่อนสนิทกันนะเดวิดนะ นะแกก็เวลาใครมีคดีอะไรแกก็ส่งมาให้ผมทำตลอดตะกี้เพิ่งวางสายไปจะให้ทำคดีพวกเกี่ยวกับเรื่องพรบคอม มีคนไปส่งข้อความโจมตีเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ นะส่งไปทีละบาทสองบาทกลั่นแกล้งทำระบบเขาเสียหายเขาก็จะให้ผมดำเนินคดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ในอเมริกานะครับ เดือดร้อนก็ไปหาอ่า inbox ไปหาเดวิดนะครับเขาเป็นเพื่อนผมเพื่อนสนิทนะ นะครับนะ นะครับเช้านี้เดี๋ยวเราเกริ่นเกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าการเมืองนะฮะเกริ่นเกินให้สบายตอนนี้ก็เข้ากันมาเยอะแล้ว นะครับอืมเดี๋ยวเราก็เข้าการเมืองนะฮะ ก็ทำมาหากินนะครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตะกี้ก็คุยกับแม่ค้าในหมู่บ้านขายของในหมู่บ้านขายไม่ได้ก็ไปขายปากซอยหน้าเซเว่น มันก็ทำให้มีรายได้ขึ้นมาตราบใดที่เรายังไม่ท้อ คิดจะสู้ต่อไป นะมีความคิดสู้นะค้าขายไม่ดี ก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีไม่ได้ก็เปลี่ยนคนขายเปลี่ยนคนขายไม่ได้ก็เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่ไม่ได้ก็เปลี่ยนเวลานะครับหรือก็เปลี่ยนสินค้าไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราอย่าท้อมาเช้าคุยกับเจ้าของร้านขายเนื้อ นะครับเจ้าร้านข้าวมันไก่ เอฟ ซี ขาประจำแล้วก็ขายอาหารกล่อง คือมันต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราคิดสู้นะเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรอด ผมอยากจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับตื่นขึ้นมาก็อยากจะให้กำลังใจครับให้สู้นะ บางคนบอกเงินทองไม่พอใช้ นะครับผมถามว่าแล้ววันๆทำอะไรไม่ได้ทำอะไรแล้วอ้าวแล้วจะพอใช้ได้ไงก็ต้องปรับตัวครับ เงินทองไม่พอใช้ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น ทำงานหนักแล้วก็ยังไม่พอใช้อ้าวต้องเปลี่ยนแล้วครับ ต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิธีแล้วเออเคยทำอะไรล่ะอืมก็ต้องเปลี่ยนไป เคยขายอ่าขายของอยู่ตลาดนัดนี้อาจต้องเปลี่ยนไปหรืออาจจะไอ้ต้นทุนมันเยอะหรือเปล่าควบคุมค่าใช้จ่าย บางทีรายได้มันไม่เพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนเราลดลง มันก็ทำให้เราอยู่ได้ นะครับและสำคัญที่สุดนะผมคุยกับแบงค์นะ แบงค์ก็สอนดีพวกสินเชื่อเขาบอกว่าเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยเราต้องบัญชบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน นะเรามีรายได้เดือนละสามหมื่นสมมติ เราก็ต้องคิดว่าเออสามหมื่นมันมีอะไรยังไงบ้างสามหมื่นต้องเก็บไปสามพันเปิดบัญชีต่างหากเลยทำใจอะไรยังไงกูจะเก็บไปสิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์พันห้าก็ยังดี เป็นเงินสำรอง นะครับแล้วก็ถ้ามีประกันภัยประกันอุบัติเหตุก็ดี นะครับมีประกันสังคมมีอะไรต่างๆเราต้องคิดถึงไอ้ความยั่งยืนบ้างเงินส่วนที่เหลือมาใช้ทำอะไรก็มาคุยกัน นะครับสองคนผัวเมียมีเงินได้รายได้ห้าหกหมื่นต้องคิดดูนะเราจะประหยัดยังไงนะบัดเดี๋ยวนี้ไปข้าวกล่องหนึ่งแปดสิบบาทหกสิบบาทตะกี้ผมดูคุยกับแม่ค้า เอฟ ซี เขาบอกอาจารย์ปกติก็สามสิบห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดไปใช้บริการพวกแก๊ปพวกอะไรต่างๆที่ก็ส่งอาหารเนี่ยก็ต้องบวกเป็นแปดสิบบาท นะครับบวกลบไม่คุ้มแล้ว ของก็แพงคนก็ไม่มาอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันมันคิดค่า G พง จี พี อีกสามสิบบาทเขาบอกอยู่ไม่ได้ไม่คุ้มเขาเลิกหมด แล้ววันๆก็ต้องมานั่งรอแอป นะครับว่าใครจะสั่งมาต้องรีบตอบสนองไวๆตอบสนองช้าก็โดนตัดคะแนนและยิ่งแก่เกินหูตาไม่ดีก็ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นอะไรๆต่างๆมันปรับมันเปลี่ยนไปหมด นะครับเราต้องดิ้นรนดูว่าจะทำยังไงอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้ยามเช้านะครับอ่านะฮะจุกรู นะฮะยามเช้าก็ให้กำลังใจ นะครับยืมอาจารย์กินข้าวสักร้อยบาท นะได้ครับนะพี่เสกจะได้พักโทษไหมอ๋อไม่ละครับยังครับยังนะมันต้องติดคุกมาหนึ่งในสามก่อนนะ นะครับเดี๋ยวเราจะเรื่องการเมืองการบ้านการอะไรเศรษฐกิจสังคมเดี๋ยวเยอะ นะครับเราให้กำลังใจกันก่อน อย่าลืมออกกำลังกายรักษาสุขภาพ นะครับอย่ากินหวานมากเดี๋ยวเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานแล้วมันรักษาไม่หายความดงความดันระวัง นะความดันก็มีทั้ง ความดันโลหิตสูงความแล้วก็ยังมีโรคอะไรต่ออะไรอ่ะไขมงไขมันอะไรอย่าไปกินอะไรเยอะ นะครับใช้ชีวิตให้มันอ่าอ่าอย่ามีความเสี่ยงอ่ะ นะครับนะไม่ต้องไปหาหมอก็คือออกกำลังกายรักษาสุขภาพ นะครับเก้ากันยานี้ ทักษิณจะกลับมาไหม นะครับนะมีคนถามมาก็คิดว่าไม่ความเห็นผมนะผมคิดว่าเขาไม่น่าจะกลับ นะครับนะเหตุผลหนึ่งก็คือว่าคดีมีความเสี่ยงเหตุผลที่สองเขาอ้างว่ารักษากระดูก เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็สามารถอ้างเหตุผลได้สองอย่างคือหนึ่ง นะครับเอ่อนะครับผมคิดว่าที่ไม่กลับนะหนึ่งคดีมีความเสี่ยงเพราะคนอย่างคุณทักษิณไม่รับความเสี่ยงอยู่แล้ว ติดคุกวันเดียวไม่ได้ดูจากพฤติกรรมนิสัยเขาเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่อยากติดคุก นะครับข้อที่สองเนี่ยเขาก็จะมีข้ออ้างว่าเขาไปหาหมอโรคกระดูก เพราะฉะนั้นการรักษาโรคกระดูกเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักหกเดือนมั้งเขาคงจะกลับมาเพราะนั้นก็ ถ้าถามผมส่วนตัวผมคิดว่าคุณทักษิณไม่กลับประเทศไทยด้วยเหตุผลหนึ่งคดีมีความเสี่ยง เพราะนิสัยคุณทักษิณไม่ชอบรับความเสี่ยงถ้าดูแล้วมีความเสี่ยงคุณทักษิณไม่เสี่ยงติดคุกหรอกผมความความความเชื่อของผมเองนะแต่ผมไม่ได้บอกเขาหนีนะบอกเขาหนีเดี๋ยวเขาฟ้องเอา นะครับแต่แต่แต่ความเห็นส่วนตัวความเห็นที่สองก็คือว่า นะครับเขาก็จะอ้างว่าเขารักษาตัวโรคกระดูกซึ่งต้องใช้เวลานานผมถามหมอแล้วโรคนี้ใช้เวลานานผ่าตัดอะไรต่างๆนะอาจจะสามเดือนหกเดือนถึงจะกลับมาซึ่งตอนนั้นก็รู้ผลคำพิพากษาแล้ว เพราะว่าคำพิพากษาจะสามารถอ่านลับหลังได้ ก็ประมาณหลังวันที่เก้าไปอีกหนึ่งเดือน นะครับพออ่านลับหลังว่ารู้หลุดคดีเขาก็กลับมาแต่ถ้าติดคุกผมว่า ส่วนตัวผมคิดว่าเขาไม่น่ากลับนะเขาไม่อยากนอนในคุกหรอก เขาอยากนอนคฤหาสน์ นะหรือไม่ก็นอนบนเครื่องบินเจ็ตราคา สามพัน ล้านหรือไม่ก็อยากนอนที่โรงพยาบาลตำรวจที่มีเครื่องปรับอากาศ วี วี ไอ พี มองเห็นวิว รอบๆนะครับ แถวๆนั้นนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเรียกอะไรสยามสแควร์ นี่เอาความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าแต่อย่าไปบอกว่าเขาหนีนะบอกเขาหนีเดี๋ยวเขาฟ้องเอา เอาเป็นว่าเขา ผมว่าเขาความเห็นส่วนตัวผมผมเชื่อว่าเขาไม่กลับ ไม่กลับ และส่วนที่เขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับวันที่แปดเนี่ยผมก็ ไม่เชื่อ แต่อาจจะกลับมาก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อพี่น้องเชื่อไหมล่ะ นะครับมีคนถามมาเชื่อไหมแต่ผมไม่เชื่อ นะครับอืมเชื่อไหมครับ เออนะครับอ่านะฮะเออนะครับเนี่ยอย่าไปบอกเขาหลบหนีเดี๋ยวเขาฟ้องเอาเอาเป็นว่าเขาไม่กลับแล้วกัน นะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น <laughs> ใครก็ไม่รู้ นะครับไม่หนีแต่ไม่กลับเราจะพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าบอกเขาหลบหนีไปเดี๋ยวเขาก็จ้างทนายมาฟ้องเราเงินเขาเยอะแยะไป มีเงินเป็นแสนแสนล้าน นะครับอันนี้ก็คืออ่าประเด็นแรกที่มีคนถามมา อาจารย์คิดอะไรเนี่ยนะครับอืมนะครับนิสัยเดิมเมื่อก่อนก็บอกกลับคือคุณทักษิณเนี่ยเวลาแกพูดเนี่ย เชื่อถือไม่ได้ถ้าดูจากคำพูดเก่าๆนะสมัยนั้นก็ยุยงส่งเสริมให้เสื้อแดงมาทะเลาะกับทหารจำได้ไหมปิดราชประสงค์ได้ยินเสียงปืนเมื่อไหร่ผมจะเดินถือธงนำหน้า ไม่มีครับ ตายไปเก้าสิบศพแล้วคุณทักษิณยังไม่ถือธงเลย นะครับ นะครับรัฐบาลไหนแจกเงินปัญญาอ่อนพอถึงเวลารัฐบาลทักษิณส่งลูกน้องมาเป็นทั้งเศรษฐาทั้งอุ้งอิง แจกเงินหมื่นแต่ก่อนนั้นด่าลุงตู่บอกแจรัฐบาลไหนคิดเรื่องแจกเงินปัญญาอ่อนสุดท้ายเป็นไงกลืนน้ำลาย นะครับ รัฐบาลของเราจะไม่จับมือกับพวกคณะรัฐประหาร นะครับไม่จับมือกับพวกสามปอครับเออรัฐคุณทักษิณพูดสุดท้ายเป็นไงจับมือครับ นะครับนะเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทักษิณพูดก็นึกถึงวันเก่าๆแกสามารถที่จะกลืนน้ำลาย นะครับและและก็พูดอีกอย่างหนึ่งได้ก็เป็นสไตล์ของคุณทักษิณเพราะการเป็นนักการเมืองมันต้องเป็นคนที่อะไรไม่ต้องมีสัจจะไม่ต้องรักษาคำพูด เราพร้อมที่จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ สถานการณ์เปลี่ยนคนเปลี่ยนตอนหาเสียงก็เป็นอย่างหนึ่งพอพอได้เป็นสสเป็นอะไรต่างก็อีกอย่างเพราะว่าเราเป็นนักการเมืองก็คือหนึ่งต้อง ไม่ต้องมีสัจจะ นะพร้อมที่จะผิดคำพูด กลืนน้ำลายก็พร้อมที่จะนะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่เราเคยพูด นะครับนะนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือการพร้อม ที่จะตบัดสัตว์ ย้ายข้างข้ามขั้วบางคนก็เรียกว่าอะไรหักหลังเพื่อนอะไรต่าง หักหลังพรรค นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะพูดเป็นการ นะครับอืมนะฮะเพราะฉะนั้นพูดเป็นการทั่วไปว่าถ้าจะเป็นนักการเมืองให้รุ่งก็คือหนึ่งต้องไร้สัจจะ ตบัดสัตว์กลืนน้ำลายอืม นะครับนะนะพร้อม ข้ามขั้ว หักหลังพวกหักหลังพรรคหักหลังนายถ้าแบบนี้รุ่งทุกคนสังเกตในคนจะมาเป็นใหญ่เป็นโตก็ต้องเคยนะหักหลังนายเช่นจบแล้วครับนายอืมนะครับ นะจนนายต้องบอกว่าอะไรผมดูคุณผิดไปนะนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าเออผมไม่อยากพูดถึงครับผมรู้ว่าใครมีบุญคุณต่อผม นะครับอืม อะไรต่างๆก็ว่าไปคือคือสมัยนี้มันต้องเป็นแบบนี้ เราอยู่กับนายเสร็จปุ๊บนะอ่าไม่ให้เราเป็นรัฐมนตรีเราก็เป็นไงต้องหักหลังย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งใครให้เราเป็นรัฐมนตรีเราก็พร้อม นะครับเราพร้อมย้ายขั้ว ถ้าเรามีพฤติกรรมแบบนี้เราก็จะรุ่งในในการเมืองไทยเป็นเป็นการเมืองสีเทาอ่ะ นะครับอืม สมัยก่อนก็ว่าน้ำเงินไม่ชอบส้ม เดี๋ยวนี้น้ำเงินกล้าด่าส้มที่ไหนไม่มีหรอก เดี๋ยวนี้พรรคน้ำเงินก็ต้องมีเค้กส้ม นะครับอันนี้คือความจริงครับ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าน้ำเงินจะมาด่าส้มไหมไม่มีส้มจะไปด่าน้ำเงินไม่มีแล้ว นะครับตอนนี้ก็น้ำเงินส้มรวมหัวกันด่าแดง <laughs> อะมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ นะครับสมัยก่อนน้ำเงินกับแดงก็ลุมด่าส้มตอนนี้เป็นไง น้ำเงินกับอ่าส้มลุมเออลุมด่าแดง นะครับส่วนแดงก็ ด่าทั้งส้มทั้งน้ำเงิน <laughs> ในโลกนี้อะไรมันมันเป็นไปได้หมดอ่ะ เออสมัยสมัยก่อนส้มก็แก้ไขมาตราร้อยสิบสองตอนนี้เวลาขึ้นเวทีก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่สถาบัน ไม่ใช่มาตราร้อยสิบสองไม่มีแล้วเรื่องร้อยสิบสองเห็นนะ คือทุกคนเปลี่ยนได้มาถึงเวลาถ้าไม่เปลี่ยนเขาก็ยุบพรรคคุณเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะ นะครับเพราะนั้นส้มก็ไม่มีแล้วเรื่องร้อยสิบสองอ่าอ่าสอนก็อะไรอะไรอ่าอ่าอะไรวะบอลเซาะเกาะอะไรเอาโอ้เรียกยากชิบหายแม่งเอาภาษามาจากไหนไม่รู้ ฮะเซาะเซาะบันทำลายอะไรเนี่ย ฮะช่วยพิมพ์มาหน่อยดิ เออ กูก็งงไม่รู้มันเอามาจากไหนนะฮะ เออซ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 อเออนะครับเออนะฮะบ่อนซออะไรอะ ซอก่อนบ่อนทำลายอ๋อ <laughs> ขอบคุณมากคุณเบเกอร์ เออสมัยก่อนส้มก็มาแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรเดี๋ยวนี้แม่โดนยุบพรรคโดนตัดสิทธิ์ไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เวลาส้มขึ้นเวทีผมไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันแล้วครับมันจบแล้ว คือทุกอย่างมันเปลี่ยนได้สถานการณ์มันเปลี่ยนถ้าคุณไม่เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนคุณไงศาลรัฐธรรมนูญก็เปลี่ยนพรรคคุณไปจากพรรคก้าวไกลก็กลายเป็นพรรคประชาชนหัวหน้าพรรคก็ไปกันหมดแล้ว นะครับนะซอก่อนบ่อนทำลายนะครับมันจบแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้พรรคน้ำเงินมีเหรอไปด่าส้มมีไม่มีพรรคกล้าทำไงสสแปดริ้วอรรถกรในบ้านเดียวกับผมเนี่ยยังพูดผิดพูดถูกเลยเราทั้งหมดสามสิบเอ็ดเสียงจากพรรคก้าวไกล <laughs> ทั้งกล้าทำทั้งน้ำเงินกลายเป็นหัวใจสีส้มไปหมดแล้ว ฮะ อะไรอะไรมันเป็นไปได้หมดน่ะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวสมการมันลงตัวบวกลบแล้วมันมันตรงตัวก็จุกรูกันไป นะครับนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นไงน้ำเงินกับส้มก็เป็นไงไม่มีใครด่าใครแล้ว ตอนนี้อ่านะน้ำเงินกับส้มก็ลุมด่าแดงอะนะครับส่วนแดงก็ด่าน้ำเงินแล้วก็ด่าส้มตอนนี้คนที่ไม่มีเพื่อน คือใครครับคือแดง คนไม่มีเพื่อน <laughs> สมัยก่อนแดงบอกส้มไม่มีเพื่อนตอนนี้เป็นไงแดงไม่มีเพื่อน นะครับ คือโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะเพราะนั้นใครเป็น เอฟ ซี เพื่อไทยมาฟังพี่เดย์นะอย่าเกลียดพี่เดย์เลยพี่เดย์แม่งพูดความจริงเพียงแต่ว่าแดงแม่งจะรับได้หรือเปล่า นะครับแดงจะรับได้เมื่อตอนนี้วันๆเนี่ยดูข่าวเนี่ยผมติดตามข่าวจากพรรคเพื่อไทยนะมีเพื่อนอยู่ด้วยแล้วก็ดูเพจเพื่อไทยดูการให้สัมภาษณ์ของพวกนายแบกนางแบกเพื่อไทย นะครับนับแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของพรรคส้ม นับแต่วันนี้เป็นต้นไปดิฉันจะไม่รับผิดชอบการกระทำของพรรคส้มและไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่พรรคส้มทำ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยผมก็งงนะคือความจริงแล้วมีรัฐบาลใหม่เนี่ยเราก็นะเขาบอกว่าเขาจะไม่รับผิดชอบ พรรคส้มต้องรับผิดชอบเพราะว่าดันไปเลือกน้ำเงินมาเป็นรัฐบาล เนี่ยทั้งๆที่น้ำเงินนะมีปัญหาเรื่องกัญชาเรื่องอะไรเนี่ยเขากระโดงหัวสวอะไรก็ว่ากันไป นะครับ นะครับทำเป็นว่าเอ๊ะเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านแต่ ไปด่าฝ่ายค้านด้วยกันมันดูแปลกๆนะมันยังไงเนี่ย ทำไมไม่ไปเล่นอนุทินอนุทินไม่ค่อยเล่นเลยทำไมล่ะครับ นะครับหรือคาดหวังว่าน้ำเงินจะมารวมกับแดงอีกผมว่าน้ำเงินก็ไม่เอาแล้วก็พอละ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ นะครับก็คงต้องร้องเพลงนี้ครั้งเดียวก็เกินจะพอคราวที่แล้ว ทักษิณบอกอนุทิน บอกเนวินเอาชวนไปร่วมกันข้ามขั้ว แดงเคยอยู่กับส้มก็เป็นไง พลิกลิ้นนะครับตบัดสัตว์ นะไปจับมือกับน้ำเงิน แล้วก็ทิ้งทิ้งส้มไป ตอนหาเสียงก็บอกรักส้ม เรา ดี เอ็น เอ เดียวกันเหมือนกัน นะครับประชาธิปไตยเหมือนกันแต่พอ พอพอถึงวันหนึ่งก็ฉีกสัตยาบัน เอ็ม โอ ยู แล้วไปจับมือกับน้ำเงิน ไปจับมือกับพี่หนู พอจับมือเรียบร้อยแล้วก็เป็นรัฐบาลแล้วก็เฉดหัวส้มไปแล้วก็เยาะเย้ยมาสองปี นะครับนะวันนี้ปุ๊บก็ พอเขาไม่จับมือด้วยเขาไม่ไม่ยกมือให้ก็ไปด่าเขา นะครับแดงก็ไปด่าส้มทำไมไม่ยกมือให้กูวะกูก็บอกแล้วเดี๋ยวกูยุบเลยยุบเลยพรรคส้มก็บอกว่าบอกสั้นๆง่ายๆว่ากูไม่เชื่อมึงเพราะคราวที่แล้วมึงก็โกหกกูทีแล้ว นะคนโกหกเนี่ย นะก็ก็เป็นคนโกหกอ่ะ เพราะฉะนั้นส้มเขาก็มองว่าแดงโกหกใครจะไปเชื่อคนโกหกนะคนขี้จุหรือไงผมไม่รู้ คนโกหกอ่ะที่ผ่านมาก็โกหก นะโกหกว่ารักส้มแต่สุดท้ายก็ทิ้งส้มไปทิ้งส้มไม่พอยังซ้ำเติมกันแนะกันแหนมีคนมาแต่งกร เหน็บแนมส้มตลอดเวลาคนคนนั้นคนแก่ๆหน่อยชื่ออดิศรแต่งกรตลอดครับ นะครับเยาะเย้ยถากถางส้มตลอดพอตอนนี้แบกหน้าไป นะบอกเอ่อขอโทษด้วยนะ ขอโทษนะครับนะครับเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็กลัวว่าอะไรหักหลังอีก นะครับซ่อนดาบซ่อนมีดตลอดเวลาไปเจรจานะครับเอาเอายุบก็ยุบเอายุบเลยก็เอาแต่ตอนแรกมาทำไมไม่บอกว่ายุบเลยเขาจะได้เลือก พอดูแล้วไม่ไหวแล้วอ่าส้มเขาเอา นะเอาน้ำเงินแล้วอ่าพอรู้ข่าวปุ๊บบอกไม่เลยไม่ต้องรอสี่เดือนเอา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 เป็นปุ๊บยุบปั๊บ ส้มบอกโอ้โห มันมันนะกลับไปกลับมาเชื่อถือไม่ได้อะ คนอะไรทำทุกอย่าง นะยื่นยุบสภากับยุบสภาในขณะเดียวกันก็เสนอ ชัยเกษมเป็นนายกอ่านะเสนอยุบสภาด้วยนะอ่าอยากจะเป็นรัฐบาลต่อเนี่ยเอาแม่งสองทางเลยคือเหมือนคนที่ไม่มีจุดยืน อย่างผมนี่มีจุดยืนนะจุดยืนผมอยู่บนส้นเท้าของผมเองจุดยืน พี่น้องประชาชนนะผมผมพูดแบบกว้างๆนะผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะผมบอกนะพี่น้องคิดดูว่าเราอยากจะมีเพื่อนแบบไหนมีเพื่อนที่ว่า นะอ่าไม่แน่นอน กลับไปกลับมาเราอยากไหมไม่รักษาคำพูดโกหกเนี่ยเราอยากมีเพื่อนเราก็ไม่อยากอ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะคนโกหกอ่ะนะอ่าชอบพลิกลิ้นไม่รักษาสัจจะกลืนน้ำลาย